สวัสดีครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับนี่คือเจ้าหมาครับนี่ราคา159 บาทนี่สีขาวนะเป็นหมาแบบจูงนะครับเห็นไหม มีไฟมีเสียงวิ่งได้เดินได้เรามาแกะดูเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไง นี่ ออกมาแล้วโอ้โห ยังไงมีเชือกด้วยครับโอ้โหเลี้ยงง่ายนะครับแค่ใส่ถ่านแล้วก็วิ่งได้นี่ใส่ถ่านเป็นอย่างนี้เป็นไงโอ้โห อ่ะลองเอามาจูงดู เฮ้ยมีหมาตัวนี้ด้วยเหรอ หมาสีชมพูเหรอเนี่ย ไหนลองมาไปดูตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้เวลาจะเลี้ยงเราต้องทำยังไง แค่
จงเชื่อ
นี่จูงมา นี่นะ นี่มีเพื่อนหมาสีชมพูนี่หมาสีชมพูอันนี้นี่ หมาชนถอยใช่ไหมนี่
นี่
ไหน
มาสีฟ้า
ไหนมีสีฟ้าด้วยเดี๋ยวมาลองเอามาสิ ไหนเรามาวิ่งข้างในกัน โอ้โห เดอะแก๊งหมาทำไมมันเยอะอย่างนี้ดูสิ
แกงหมาควาย
เอา ควายไปวิ่งเป็นเพื่อนด้วยควาย
แกงหมากาแกงหมา
นี่ มีวัวด้วย โอ้โห เอ้ยหมาเนี่ยมันวิ่งไม่เป็นทางเลยนี่ เห็นไหม อันนี้คือพี่ควาย นี่ก็คือพี่วัว
อันนี้นะ นางสตรอเบอรี่นี่ไหม
เป็นไง นี่เรามาดูตัวอื่นบ้างดีกว่านี่เอาช้างมาวิ่งเล่นอันนี้คือพี่ช้าง
น้องสิง
ไปช้าง
อันนี้ชื่อว่าสตรอเบอรี่นี่ไหมสีมันเหมือนสตรอเบอรี่
วัวโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอุ้ย bye bye หมวย bye bye เซ่ bye bye